นเดินหนูก็เดินดุยดุยดุยเห็นน้ำแข็งเห็นเขาขายอะไรหนูก็ซื้ออย่างเดียวหนูไม่ได้ไปศึกษาประวัติอะไรเลยนะเห็นไหมเวลาไปเที่ยวเด็กๆต้องทำไมคะต้องรู้ต้องถามเขามีไกด์ไกด์คือคนนำเที่ยวใช่ไหมมีมัคคุเทศก์เราก็ต้องฟังเขาว่าเขาบรรยายว่าอะไรเข้าใจไหมคะอ่าจะได้มีความรู้อ่ะไปอีกหนึ่งพระ พระอันนี้อ่านว่า พระราชโอรสจากภาพนี้เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าแล้วก็นี่คือพระราชโอรสเป็นพระพุทธเจ้าตอนประสูติพระราชโอรสแปลว่าอะไรคะโอรสแปลว่าลูกชายนะคะเป็นลูกชายของใครเนี่ย เป็นพระพุทธเจ้าใช่เปล่าเดินได้เจ็ดเก้าใช่เปล่า เป็นลูกชายนะคะพระราชโอรสก็คือลูกลูกชายอ้าวสิบคำเรียบร้อย ทั้งหมดวันนี้เป็นไงคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าพระหมดเลยนะคะและส่วนใหญ่ก็เป็น พระ ที่เกี่ยวกับคำราชาศัพท์ยกเว้นพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปนอกนั้นเป็นคำที่เกี่ยวกับราชาศัพท์หมดเลยอ่ะมาใครเขียนถูกน้องการบอกว่าเดี๋ยวจะให้กินลูกอมด้วย จะกินไหม พี่เลบอกว่าได้เลยลอยน้ำลายน้ำน้องการก็จะกิน <laughs> สายศีรษะใหญ่เลยอ่ะวันนี้จะได้สิบคำหรือเปล่านะคะ วันนี้เป็นไงคะคำยากไหม ไม่ยากเพราะหนูอ่านมาแล้วเก่งมากเวลาเขียนนั่งตรงๆตกลงยากไหม ไม่ยากนั่งตรงๆด้วยค่ะ มาเลยกับคำที่หนึ่ง คำว่าพระราชทานค่ะ พระราชทาน พระราชทานคำที่สอง พระราชวังพระราชวังค่ะ ตอนนี้เด็กๆหลายโรงเรียนก็คงตั้งใจเขียนอยู่โรงเรียนว่านบ้านวังพลับกำแพงเพชรเขตสอง ต่อไปค่ะคำที่สามคำว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าค่ะ อ่าแล้วก็โรงเรียนอะไรนะวันนี้รายงานตัวมาแบบหล่ออีกแล้วนะเนี่ยสามคนหล่อจริงๆเลยโรงเรียนบ้านตลาดวังว่าศรีประจันสุพรรณบุรี อ่า หล่อมาอีกแล้วมีกันอยู่สามคนเองเหรอคะคุณครูทั้งห้องเนี่ยลูกศิษย์ครูมนทิชา ถ่ายรูปหล่อกันมาเชียว ต่อไปคำที่สี่คำว่าพระพุทธรูปค่ะพระพุทธรูป ลูกศิษย์ครูกุ้ง คุณครูกุ้ง โรงเรียนจิกคันช้อน กำแพงเพชรเหมือนกันเอ๊ะกำแพงเพชรนี้น่ารักจังส่งงานรายงานตัวตลอดเลยตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ไปคำที่ห้าดีกว่ากำแพงเพชรจะเขียนได้หรือเปล่าคำว่าพระมหากษัตริย์ค่ะพระมหากษัตริย์ พังงาก็บอกว่าหนูก็เรียนอยู่นะคะโรงเรียนบ้านย่าหมีเกาะยาวพังงานี่ ตอนนี้โรงเรียนบ้านบุโบยอำเภอละงูจังหวัดสตูลคุณครูแมว เงียบไปเลยครูแมวบอกว่า ยังดูอยู่อ่าคิดถึงนะคะต่อไปคำที่หกคำว่าพระมเหสีค่ะพระมเหสี อ่าบุโบยครูแมวอยู่คุณครูสุชาติโรงเรียนอะไรนะโคกพยอมละงูนะคะวันก่อนมาเยี่ยมครูมิ้งบอกว่ายังไงต้องมาเจอตัวเป็นๆให้ได้บุกถึงห้องเรียนเลยน่ารักมากค่ะ ไม่รู้ครูมิ้งเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะคะเนี่ย <laughs> โรงเรียนบ้านเมืองวัดหน้าเมืองสตูลนี่คุณครู ยัสมี พันหวังใช่ไหมคะ คุณครูท่านนี้ก็ส่งข่าวมาตลอดน่ารักมากนะคะต่อไปดีกว่าคำที่เจ็ดคำว่าพระราชดำริค่ะพระราชดำริ มีครูหลายๆท่านสงสัยว่าครูมิ้งเป็นเพื่อนกันมานานหรือยังถึงได้เอ่ยชื่อเขาทุกวันทุกวันไม่เคยเจอหน้าจะบอกให้ <laughs> นะคะแต่คุณครูรายงานข่าวมายังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนะคะเป็นพี่น้องร่วมแผ่นดินกัน ไม่รู้จักก็รู้จักนะ อ่ามาที่ประจวบบ้างประจวบเขตสองนี่ดีใจจังเลยที่ประจวบรายงานมาว่าโรงเรียนบ้านดอน บ่อกลุ่มกลุ่มกลุ่มอ่าบอกกลุ่มขอโทษประจวบเขตสองนี่บอกอยากเรียนกับครูมิ้งตั้งใจเขียนอยู่นะคะจากลูกศิษย์คุณครูอารีรัตน์นะ น่ารักมากไปดีกว่ากับคำที่แปดคำว่าพระราชกรณียกิจหรือพระราชกรณียกิจนะคะกรณียกิจก็ไม่ผิดกรณียกิจก็ไม่ผิดแหละเขียนให้ถูกด้วยอ่าน่ารักมาก นี่สุพรรณบุรี หนองเขมก็บอกว่า ตั้งใจเรียนเหมือนกันค่ะลูกศิษย์ครูมน โรงเรียนนี้มีคุณครูคนสวยสวยกว่าครูมิ้งไม่ออกอากาศให้ดีกว่า โรงเรียนบ้านสับปุ๋งนะคะ บอใบไม้ปอปลาเนาะ ปุ๋งสะปุ๋งอำเภอบ้านสางลำพูนลำปูนเจ้านะไปดีกว่ากับคำที่เก้าคำว่าพระราชดำเนินพระราชดำเนินนะ ลืมดูนาฬิกาไปเร็วอีกแล้วเหรอมัวแต่ฟอยใช่ไหม เด็กๆเขียนทันไหมล่ะเวลาครูบอก ให้เร็วกว่านี้ได้ไหม อ้าวได้นะอ่าได้ได้ ครูมิ้งที่เรียกชื่อคือรอนักเรียนนะคะคุณครู นักเรียนโรงเรียนบ้านไร่เหนือเพชรบูรณ์นี่ลูกศิษย์คุณครูวัฒนาแต่มีพรด้วยวัฒนาพร บอกว่ากำลังเรียนตั้งใจเรียนอยู่และคำที่สิบค่ะคำว่าพระราชโอรสพระราชโอรสค่ะ รู้สึกว่าเวลาเราเขียนสิบคำเวลามันใช้เยอะมากเลยเนาะ ครูมิ้งก็เกรงว่านักเรียนจะเขียนไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเร็วกว่านี้ดีไหมคะ ดีนะอ่านะคะอ่ะสิบคำเรียบร้อยขีดเส้นใต้เปลี่ยนสมุดกันเลยค่ะเอาไม่ใช่พรุ่งนี้วันพฤหัสค่ะอ่าพรุ่งนี้ไปตั้งหลักก่อนวันพฤหัสมาเร็วเลยนะคันนี้อ่า เปลี่ยนสมุดกันเด็กๆในห้องออกอากาศก็ต้องช่วยครูมิ้งให้เร็วด้วยเร็วยังไงคะไม่คุยไม่เล่นนะคุณครูจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการที่เรามาหยุดคุยกันนะคะ เรียบร้อยอ่ะเงยหน้าขึ้น มาดูคำที่หนึ่งค่ะคำว่า พระราชทานคำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่ คำที่ห้า อ้าวตรวจค่ะ ห้องนี้อย่ามัวคุยอย่ามัวเล่น ห้องออกอากาศเป็นคนเป็นบุคคลสำคัญที่จะทำให้คุณครูสอนได้ไปเร็วหรือช้า อ่านะคะเราจะได้ไปกันทันเวลา โรงเรียนบ้านบึงพระรามสระแก้วนี่บอกยังไม่ได้กลุ่มสักที ขอเข้าหรือยังคะตอนนี้ครูมิ้งไม่ค่อยได้เข้าไปในกลุ่มเลยเพราะเราไม่ค่อยมีใบงานเนาะอ่าเดี๋ยวจะจัดให้เดี๋ยวว่างๆก่อนนะคะคุณครูเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ขอเข้าให้อ้าวมาต่อค่ะเรียบร้อยหรือยังห้าคำนี้ ไปคำที่หกเงยหน้าอ่านค่ะพระมเหสีเจ็ดพระราชดำริแปดพระราชกรณียกิจเก้าพระราชดำเนินสิบพระราชโอรสตรวจค่ะ นี่โรงเรียนบ้านนาเวียงนะคะคุณลูกศิษย์คุณครูสุกัญญาทองใบบอกว่าครูมิ้งยังอยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่ เอ่อถึงแม้จะเป็นครูคนเก่าแล้วนะแต่เขายังอยู่นี่แล้วก็ส่งงานมาให้น่ารักมากเดี๋ยวกำลังรองานชิ้นนี้อยู่พอดีเลยน่ารักมากๆส่งงานวันพ่อมาเขียนบรรยายพ่ออ่าโรงเรียนใดมีพ่อเขียนบรรยายพ่อดีๆส่งมาเลยถ้าถ่ายเป็นหน้าละ พ่อละหนึ่งหน้าก็ดีนะคะคุณครูอ่าจะได้มองชัดๆอ่าเรียบร้อยสิบคำคุณครูทองรินเนี่ยครูทองรินก็บอกว่าครูก็ยังอยู่นะคะทองรินมาแก้วบ้านวังเหวตอนนี้บ้านวังเหวและทุกๆบ้านได้เท่าไหร่ขอมือเธอหน่อยใครได้สิบคะแนนยกมือ ว้าห้องนี้ก็เกือบทั้งห้องเก่งมากเก้าคะแนนยกมือ ยังอยู่แปดคะแนนยกมือ อยู่เจ็ดคะแนนยังยกมือยังอยู่หกคะแนนยกมือไม่มีห้าไม่มีอ้าวมี สี่คะแนนยกมือ มีไหมคะ ไม่มีสามไม่มีสองไม่มีหนึ่งไม่มีศูนย์ไม่มีคะแนนนำสุดวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ห้าใครรู้ตัวว่าทำให้ห้องเรียนเขารู้สึกไม่มีความสุขไปจัดการตัวเองใหม่นะอ้าวไม่เป็นไรให้โอกาสปรบมือให้ตัวเองสามชุดค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสาม Happy อ่า happy มีความสุขตอนนี้นั่งตัวตรงนักเรียนคะมาดูจุดประสงค์ที่เราจะเรียนกันวันนี้เราจะเรียนในมาตรฐานการเรียนรู้ท สองจุดหนึ่ง คือเรื่องการเขียนนะคะวันนี้อยู่ที่ป สามทับสอง อีกแล้วเขียนบรรยายเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้อย่างชัดเจน